สวัสดีครับวันนี้มาคั่วไข่นะครับคั่วไข่โบราณ ตามสูตรยายนั้น ใน เอฟ เอฟ ใส่น้ำปลาร้านิดนึงนะ แล้วก็ใส่น้ำปลา สองจวด แล้วก็ใส่ผงนัวนะครับไม่ต้องใส่อะไรเยอะ แล้วก็ ใส่ผักลงไป ใส่ผักลงไป โอเค โอเค ให้ผักสุกสักหน่อยนะครับค่อย ค่อยตอกไข่ลง เดี๋ยวใส่น้ำล้างครกนิดนึง ความนัวอยู่ตรงนี้จวด ใส่ไข่ลงไป ปั๊บ เสียบกระทะพัง ครับ อย่าทำให้ไข่แตกนะครับเดี๋ยวมัน มันไม่อร่อย แล้วก็ นี่แล้วก็ปล่อยเลยทีนี้ เวลาคนอย่าไปคนอย่างนี้นะครับให้ตักขึ้นมาอย่างนี้ ให้ตักขึ้นมาอย่างนี้กับข้าวเราจะได้อร่อยอร่อย มันเป็นเคล็ดมันเป็นเคล็ด ครับ ได้เวลา เปิดผ้าอบ สุดยอด เยี่ยม เสร็จแล้วครับคั่วไข่โบราณ สูตรไผ่บุ